สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่าใครกำลังคิดถึงคุณค่ะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ Six of Pentacles Page of Wands แล้วก็ The Emperor ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นมีโอกาสเป็นคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หรือจะเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ เป็นคนที่ต้องการการให้อภัยค่ะ ต้องการเริ่มต้นใหม่กลับมาครั้งนี้ เขาจะเป็นคนที่ดีมากกว่าเดิมนะคะ มีความเป็นผู้นำมากกว่าเดิม ยังมี passion ต่อคุณต้องการมาเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Swords Five of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะเป็น Nine of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ หรือจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรก็ได้ค่ะ เขาอะค่ะเป็นคนที่กลุ้มใจหรือว่านอนไม่หลับในเรื่องของความสัมพันธ์ของเรานะคะ ตัวของ Five of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่มีค่าเพียงพอ หรือว่าในอีกมุมหนึ่งค่ะ คุณค่าของคุณน่ะมันมากกว่านะคะ ตอนนี้มันเป็นอารมณ์ของการน้อยอกน้อยใจที่ว่าตัวเขาอะค่ะเหมือนมีน้อยกว่าคุณนะคะ แต่ว่า Nine of Cups ขึ้นมาบ่งบอกว่าเขาก็ต้องการหยิบยื่นความรักให้กับคุณนะคะ เขาจะพิสูจน์ตัวเองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะกลุ้มใจแต่ว่าก็ยังต้องการไปต่อนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Two of Swords Ace of Cups แล้วก็ Seven of Swords นะคะ เขาคนนั้นมีโอกาสเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หรือจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็เป็นไปได้ค่ะ เขามีความลังเลสงสัยนะคะ ว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ ต้องการหยิบยื่นความรักให้กับคุณ แต่ว่า Seven of Swords ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าไม่เขาก็คุณนะคะ เป็นคนที่มีเจ้าของค่ะ หรือว่าแอบมาคุยกันอยู่นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ และอยากได้ topic อะไรเขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ